สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องMaMaNeeคชศาสตร์ค่ะ ชีวิตของผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีความหมายที่ซ่อนอยู่นะคะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่า ชีวิตมีทั้งสมหวังและผิดหวัง จะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ประสบพบเจอมา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่คือความเชื่อ ความศรัทธาค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะ ที่ทุกท่านได้เขียนคอมเมนต์มา แล้วแอดมินก็นำมาแชร์ประสบการณ์ที่ทุกคนเขียนคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันค่ะ สำหรับผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านว่าเป็นคนมีพระเกศคุ้มครอง มีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ท่านจึงผ่านเรื่องราวร้ายๆต่างๆ มาได้ราวปาฏิหาริย์ค่ะ อย่าเชื่อนะคะ จนกว่าท่านจะประสบพบเจอกับชีวิตที่เกิดขึ้น เพราะท่านรู้อยู่แล้วว่า ท่านเป็นคนมีจิตใจดี มีเมตตา ใครเดือดร้อนมาเราก็ทนไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องช่วยเหลือ โดยยินดีค่ะ เพราะนี่คือนิสัยของคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ แต่การช่วยเหลือนั้นเหมือนไฟตกน้ำ ไม่ได้รับผลดีกลับมาเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ความหมายของเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้นะคะ ไม่ว่าจะขึ้นข้างซ้ายหรือข้างขวา หรือทั้งสองมือนะคะ มักจะขึ้นอยู่กับลายมือผู้ที่มีเหตุผล ชอบที่จะสอนให้ความคิดกับทุกๆคน ส่วนใหญ่จะขึ้นในมือเจ้าอาวาสเกจิอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือผู้ชำนาญการทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ และเป็นผู้ที่มีมักจิตใจหนักแน่น และมีจุดยืนเป็นของตนเอง ยิ่งอยู่ในบุคคลที่เข้มแข็งอยู่ ก็ยิ่งชอบค้นหา ชอบแสวงหา เพราะฉะนั้นกากบาทกลางฝ่ามือ ยิ่งใหญ่ ยิ่งกว้าง ชัด และอยู่กลางสมดุลของฝ่ามือ จะเป็นคนที่โชคดีมากๆ แต่โดยทั่วไปแล้วนะคะ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไปกลั่นแกล้งหรือทำผิดพลาดประการใด หรือทำโทษเกี่ยวกับคนอื่นประการใดประการหนึ่ง เส้นนี้นะคะ ก็จะถูกทำโทษเช่นเดียวกันกับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เพราะฉะนั้นทางพระเขาถึงเรียกว่าเส้นผลบุญและเวรกรรมค่ะ ที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว ดังนั้นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะมีความหมายที่ซ่อนอยู่ ใดเห็นแจ้ง ผู้นั้นเห็นธรรม จะเข้าใจในสัจธรรมของชีวิต เพราะสุดท้ายของชีวิตแล้วจุดเปลี่ยนต้องศึกษาปฏิบัติธรรมจึงจะหลุดพ้น เพื่อสร้างบารมีให้กับตัวเองค่ะ ท่านแรกนะคะ เรื่องจริงค่ะ มีกากบาทกลางฝ่ามือ เวลาทำไม่ดีนะคะ กรรมตามเร็ว ถ้าไม่ใช่ทางกายก็จะเสียทรัพย์ ก็เคยรู้มาแต่บางทีก็คนนะคะ มีรัก โลภ โกรธ หลง มีเผลอบ้างค่ะ ทุกวันนี้อโหสิกรรมให้อภัย ช่างมัน กรรมใดใครก่อก็ได้รับผลสักวันหนึ่ง หรือว่าเราคงอายุมากขึ้น ท่านต่อมานะคะ ละชั่วค่ะ ทำดีทุกอย่าง เวลาเราทำอะไรแล้วมีความสุข ใจมีเมตตา ให้จำอารมณ์นั้นไว้ จำไว้ให้ดีนะคะ แล้วทรงอารมณ์นั้นไว้ ใจจะสงบสบาย พอใจเราดี พลังงานดีๆจะมาที่ตัวเราและใจเราค่ะ อุปสรรคมันมาเพื่อทดสอบใจเรา อุปสรรคแต่ละครั้งจะทำให้เราเข้มแข็ง มีความอดทนทางธรรม เรียกความอดทนว่าขันติ คือยอมรับในสภาพนั้น ได้ชีวิตคนเราไม่มีใครทุกข์ตลอด และไม่มีใครสุขตลอด ทุกข์และสุขผ่านมา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทุกข์มาเพื่อให้เราเรียนรู้ สุขก็เช่นกันค่ะ ที่คนเราทุกข์กันทุกวันนี้ เพราะเราไปยึดมัน ไปคิดให้มันว่าทุกข์ มันก็ทุกข์ ทุกข์มีไว้ให้รู้ว่านี่คือทุกข์ ไม่ได้มีไว้ให้ละทุกข์ สมุทัยเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ คือความอยากเป็นสิ่งที่ควรละ ท่านต่อมานะคะ แย่ตรงที่ว่าเป็นเทวดามาเกิด เพื่อมาบำเพ็ญเพียรบารมี ไม่ได้ส่งมาให้เรารวย จนพอประมาณต้องทำงาน แล้วก็เห็นคนเกิดแก่เจ็บตาย จนเกิดการเบื่อหน่าย การเวียนว่ายตายเกิดแบบมนุษย์ นี่สินะ การตั้งใจสู่นิพพานฟังแล้วก็ปลง กากบาทมีทั้งสองข้างครับ ที่แม่หมอพูดทุกอย่างมีครบทั้งสองข้างครับ ตรงค่ะ เคยเห็นภาพในอนาคต แล้วตรงตลอด แต่กลัวนะคะ จุดธูปบอกไม่รับ กลัวค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่เห็นอะไรอีกเลย ถ้าอยากให้เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับมาหาตัวเรา ต้องทำยังไงคะ ขอบคุณค่ะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเห็นที่เรารับรู้ได้ เพราะว่าคนมีกากบาทกลางฝ่ามือนี้นะคะ จะมีสัมผัส มีญาณพิเศษแม่น หรือถ้าใครปฏิบัติและเข้าถึงญาณก็จะเปิดดวงตาที่3ได้นะคะ ถ้าภาพนิมิตหรืออะไรสิ่งที่เราเห็น เราอย่าไปหลงยึดติดในภาพนิมิตหรือว่าภาพอะไรที่แวบเข้ามานะคะ ขอให้รู้ว่านั่นคือเขามาบอกเตือนในสิ่งที่เป็นเหตุการณ์ล่วงหน้า สิ่งที่เราทำได้ก็คืออย่าไปยึดในภาพที่เป็นมิติหลงมายาอะไรที่เกิดขึ้น รับขันรับครูอะไรพวกนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่ ถ้ามีก็ดีปกปักรักษาก็ดีอยู่ที่ตัวเราค่ะ อยู่ที่การกระทำของเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อะไรที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ อะไรที่เราภาวนา หรือปฏิบัติอะไรที่ดีๆ ก็ขอให้ทุกท่านน่ะได้ทำในสิ่งที่ดีๆ ที่ทำอยู่ ถ้าจะเกิดนิมิตหลงอะไรก็แล้วแต่ที่ปรากฏให้เราเห็นก็อย่าไปหลงในรูปของนิมิตนั้นนะคะ ปล่อยวางค่ะ เพราะบางคนจิตแตกซ่าน คือไปหลงในนิมิตแล้วก็ทำให้ตัวเราอะหลงในรูป ที่เรามองไม่เห็นในรูป สิ่งเหล่านั้น ขอให้อยู่กับปัจจุบันดีที่สุดค่ะ การเป็นหมอดูหมอทำนายลักษณะเป็นเดรัจฉานวิชาคถาคตไม่เคยประพฤติปฏิบัติ และห้ามเธอทั้งหลายภิกษุ ประพฤติปฏิบัติ แม้นี่ก็ศีลของเธอประการหนึ่ง กำลังโต้เถียงกันอยู่เลยนะคะ ในตอนนี้ของคนตื่นธรรมเรื่องเดรัจฉานวิชานะคะ แต่ถ้าทำให้คนอื่นหลุดธรรมแล้วรู้สึก เราไม่ได้เบียดเบียนทำให้แล้วให้รู้สึกปล่อยวางพ้นทุกข์ในทางที่ถูกต้อง มันแยกออกเป็นหลายประเด็นนะคะ ท่านต่อมาค่ะ ไม่จริงค่ะ มีกากบาทกลางฝ่ามือซ้ายใหญ่ชัดมาก มีดอกบัวด้วย มีสองข้าง ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ตาม ก็ไม่เคยได้ดังที่ขอเลยค่ะ ไปกันเป็นหมู่คณะ มีเราที่ไม่สมหวังค่ะ มีเส้นปลายของเส้นชีวิตเป็นส้อม ข้างซ้ายเป็นตีศูนย์ ข้างขวาเป็นส้อมค่ะ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ เมื่อถึงเวลา ชั่วฟ้าจบดิน อะไรก็ต้านไม่อยู่ค่ะ ถ้าเขาจะให้เขาก็ให้ค่ะ สิ่งเหล่านี้ ท่านไม่ให้ยึดติดค่ะ ในรูป ต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะเราจะหลงในสิ่งที่อยู่รอบกายของเรา แม้ว่าเราจะถูกหวย เราก็ถูกหวยได้ไม่เยอะค่ะ สังเกตนะคะ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ แต่ถ้าถึงเวลาเมื่อไหร่นะคะ อะไรก็ต้านไม่อยู่ นี่คือเรื่องจริงค่ะ อะไรที่คุณทำดีสร้างบารมีให้กับตัวเองอ่ะทำไปเถอะค่ะ อย่าร้องขอ อย่าอ้อนวอนค่ะ เดี๋ยวสิ่งต่างๆที่คุณทำจะส่งผลเข้ามาหาที่ตัวคุณเองค่ะ ไม่ใช่ว่ามีดอกบัวและกากบาทกลางฝ่ามือแล้วจะรวยนะ ต้องมีส่วนประกอบอื่นก็คือสร้างความดีและความซื่อสัตย์และไม่พูดจาโกหกปิ้นป้อน ไม่อยู่กับร่องกับรอย บางคนมีดี แต่สร้างความไม่ดี ของคนที่ดีติดตัวมาก็มาลายหายไป ในเมื่อท่านไม่ทำในสิ่งที่ดี จ้องที่จะหาไม่เกิดประโยชน์ส่งผลตอบแทนจิตใจให้กับตัวเอง มีแต่ความเมตตาสงสารสัตว์ที่ลำบากไม่มีทางหนทางไปไหนและขาดไม่ได้ก็คือความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะ ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณถึงเวลาชั่วฟ้าจบดินจำไว้นะคะ จะมาหาท่านเองค่ะ พูดกับใครเขา เขาก็ว่าสติไม่ดี คนเราไม่ได้มีกันทุกคนนะ บอกเลยนะคะว่าห้ามทำบาปไม่ว่าอะไรทั้งสิ้น ยิ่งฆ่าสัตว์ เวรกรรมตามเป็น10เท่า ของคนธรรมดา ไปโกงเขาตังเขาก็ต้องชดใช้เป็น10เท่าเหมือนกันค่ะ อันนี้เรื่องจริงค่ะ ศีลข้อ5ปฏิบัติให้ได้นะคะ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ มีทั้งสองอย่างและมีสองมือ ทำให้ชีวิตลำบาก แต่ว่าทำนายได้ตรงนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์พูดถูกทุกอย่างค่ะ ชีวิตมีแต่ให้ และมีความเมตตาชอบทำบุญค่ะ ชอบเข้าวัดทำบุญ ไม่เคยคิดถึงตัวเองเลย เพราะว่าตัวเองมีกากบาทกลางฝ่ามือและมีดอกบัวด้วย ที่เนินอาทิตย์ทั้งสองข้าง มีรูปสามเหลี่ยมค่ะ คือกากบาททั้งสองข้างด้วยค่ะ สาธุจะได้ทำบุญต่อไปถึงลูกหลาน และจะพูดแต่สิ่งที่ดีๆ ขอให้เรื่องดีๆ จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด มีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งซ้ายขวาสวดมนต์ทำบุญให้ทานมาตลอดทั้งชีวิต ชีวิตเกิดมาตั้งแต่เด็ก ตายแล้วฟื้น รอดมาหลายครั้ง บางครั้งคิดว่าไม่รอดก็รอดมีสัมผัสที่หูได้ยินสิ่งลี้ลับ ในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยิน สาธุค่ะ ลายมือกากบาทอันศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้า เป็นเทวดาจากสวรรค์ลงมาเกิดค่ะ และมีเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าติดตามมาด้วย คุ้มครองให้ชีวิตข้าพเจ้ารอดตายมาแล้วหลายครั้ง จากนี้ไปชีวิตของข้าพเจ้าจงร่ำรวยขั้นสูงของชีวิต มีเงินหลายๆร้อยล้าน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ชีวิตข้าพเจ้ามีความพร้อมทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างอย่างมหาเศรษฐีระดับโลกมีทรัพย์สินพรั่งพร้อมด้วยเถิดสาธุ ท่านต่อมาค่ะ ทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วสั่งสมบุญบารมี ถึงเวลาก็ต้องกลับไป ไปสู่ภพภูมิไหนอยู่ที่จิตเราทำให้จิตบริสุทธิ์มากที่สุดค่ะ ไม่ต้องเอาอะไร เหล่านี้ล้วนสมมติทั้งสิ้น เราจะหลุดพ้นได้ถึงซึ่งพระนิพพาน ขอขอบคุณนะคะ กากบาทกลางฝ่ามือสู้ๆนะคะ สาธุ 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 ข้าพเจ้ามีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้าง ขอให้สมพรปากด้วยเถิด มีโชค มีลาภ เงินทองไหลมาเทมา ข้าพเจ้าด้วยเถิด ให้ร่างกายของข้าพเจ้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยทั้งหลาย และขอให้มีโชคลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ฉันเป็นคนหนึ่งที่พบกับความทุกข์มากๆ ถึงมากที่สุดค่ะ จนถึงเวลาต้องหันหน้าเข้าวัดปฏิบัติธรรม เริ่มต้นด้วยทานศีลภาวนา เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจด้วยความศรัทธาด้วยจริงใจ ไม่เคยร้องขอจนทุกวันนี้อายุ 50 กว่าปี เดี๋ยวนี้มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ ขอบคุณอาจารย์อย่างมากเลยนะคะ เป็นเรื่องจริงทุกอย่างที่อาจารย์พูดมาค่ะ แต่ก็ยังลำบากอยู่นะคะ และทำงานหาเงินด้วยตัวเอง อายุก็มากแล้ว ครึ่งค่อนคนแล้วค่ะ มีกากบาทกลางฝ่ามือที่มือซ้าย ทำงานหนักมาตั้งแต่จำความได้ ไม่เคยได้ถึงเส้นชัยเลยครับ ตกก่อนตลอดครับ ตอนนี้ก็ตกงานเป็นหนี้เยอะมากๆครับ หาเงินไม่พอ พอจะกินเลี้ยงครอบครัวครับ หมดพลังที่จะสู้ต่อ สู้ๆต่อไปนะคะ อย่าท้อค่ะ ทุกอย่างมีบททดสอบเสมอ ข้าพเจ้าอยู่คลื่นแห่งบุญขอเปิดโชค เปิดลาภ เปิดทรัพย์ ขอให้บุญเก่าบุญใหม่ที่ส่งผลให้ตัวข้าพเจ้าด้วยเถิด ไม่ค่อยเชื่อนะคะ ถ้าดีจริงทำไมชีวิตยังยากลำบาก ทำบุญทำทานมาค่อนชีวิต ต้องมีดีบ้าง มีแต่ภาระจะต้องดูแล ครอบครัวส่งเสียลูกเรียน เหนื่อยมากค่ะ กว่าจะได้ของแพงมากขึ้นอีกด้วย ทุกอย่างตรงหมดยกเว้น การทำเงินหากินลำบาก ไม่มีสมบัติไม่มีบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ที่นำเรื่องราวของผู้มีประสบการณ์ มาเล่ามาแชร์ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน กับที่เขียนคอมเมนต์ในช่องของแอดมินนะคะ จะมีความหมายของกากบาทกลางฝ่ามือที่ซ่อนอยู่ น่าสนใจมากๆค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่คือความเชื่อความศรัทธาค่ะ ถ้าคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ